ดูเรื่องของปัญหาเงินกู้นอกระบบนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าก่อนหน้านะครับเราก็คงจะได้ยินข่าวไม่ว่าจะเป็นการทวงหนี้โหดหรือแม้แต่การหาทางออกด้วยการฆ่าตัวตายอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะสะท้อนความจริงอีกด้านหนึ่งของสังคมไทยซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับตำรวจก็เร่งแก้ไขปัญหาแล้วก็เตรียมที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นติดตามจากรายงานครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางสังเวียนรักษาเพชรชาวนาที่เผาตัวเองเพราะหาทางออกกับเรื่องการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องออกมาตรการคุมเข้มเพื่อดูแลปัญหารวมทั้งจัดระเบียบนายทุนเงินกู้กว่า 3,000 ราย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับ ผมไปดูคำสั่งย้อนหลังเนี่ย มีมาโดยต่อเนื่องนะครับในเรื่องการให้ความสำคัญเกี่ยวกับหนี้นอกระบบหมายความว่า กับประชาชนที่ทุกข์ร้อนแล้วถูกข่มขู่ข่มเหงถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยคนร้ายก็มีวิธีการในการตัดตอนไม่ให้ถึงแต่ว่าผมกำลังจะ เอาเรื่องนี้มาดำเนินการให้ถึงมาคุยกันว่าจะมีมาตรการอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการทางกฎหมายที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับเท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายกฎหมายบอกว่า อาจได้ถึงขั้นสามารถที่จะเข้ากฎหมายฟอกเงินสามารถที่จะยึดทรัพย์ได้นะครับ
ทีมข่าวได้โทรศัพท์สอบถามไปที่บริษัทเงินกู้นอกระบบตามที่ได้ติดประกาศไว้ตามที่ต่างๆพบว่าในการติดต่อเงินกู้นอกระบบนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายเพียงแค่มีบัตรเครดิตของสถาบันการเงินเท่านั้น
พี่ช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมฮะ
อ๋อ มันเป็นเงินในบัตรของอีออนค่ะ แต่ลูกค้าต้องเอาบัตรอีออนมารูดเครื่องระบบ IVR ดูมันจะขอเพิ่มได้เท่าไหร่ ส่วนลูกค้าจะทำเรื่องหรือไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้า แต่ก็คือต้องมาเช็คดูก่อนว่ามันจะขอเพิ่มวงเงินได้เท่าไหร่อะค่ะ เนาะ
อืมต้องคือพูดง่ายๆต้องไปที่ออฟฟิศพี่เหรอครับหรือว่าไงฮะ
ต้องลองดูก่อน ได้ของเราจะอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ชั้น2หรือว่าถึงห้างก็โทรหาเราเลยก็ได้เนาะก่อนมาก็รบกวนโทรนัดล่วงหน้านิดนึงสัก1 ชั่วโมงนะว่าจะเข้ามานะคะอย่าเข้ามาเลย
พี่ครับแล้วดอกเบี้ยเนี่ยเขาโดนตรงยังไงครับ
ค่ะ ตามบัตรอีออนเลยค่ะ
ตามบัตร
เป็นของอีออนนะคะแต่เพียงแต่ว่าเขาขอเพิ่มวงเงินเพิ่มแค่นั้นเอง
แต่ถ้าสมมติ
ค่ะ
ผมได้นี่คือผมก็ต้องไปผ่อนกับที่อีออนเหรอครับผม
ไม่ได้ผ่อนใช่ผ่อนกับอีออนไม่ได้ผ่อนกับเราค่ะ คุณก็ส่งปกติตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสเหมือนที่คุณเคยส่ง
อืม
ขณะที่นายทุนเงินกู้รายหนึ่งในพื้นที่ภาคกลางให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าได้ปล่อยเงินกู้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้ประมาณ 5 ปี จากเดิมเป็นพนักงานโรงงานในสวนอุตสาหกรรม มีรายได้ต่อเดือนประมาณ 10,000 บาท ทุกวันนี้ออกมาปล่อยเงินกู้อย่างจริงจัง มีรายได้ประมาณ 50,000 บาทถึง 100,000 บาท แต่ไม่เคยทวงหนี้รุนแรง ถึงขั้นทำร้ายผู้กู้ และลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงบรรดานักพนันที่หมุนเงินไม่ทัน ปัญหาเงินกู้ดอกโหดที่ลูกหนี้ต้องหาดอกเบี้ยส่งนายทุนเงินกู้รายวัน อาจสะท้อนให้เห็นความจริงอีกอย่างในสังคมไทย ที่คนจนและคนที่มีรายได้ปานกลางจำนวนมาก ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ของสถาบันการเงินได้ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาจำเป็นต้องเริ่มจากต้นเหตุ คือการรัดเข็มขัดใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น และต้องมีเงินเหลือเก็บเผื่อเวลาฉุกเฉินเท่านั้น ทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน
อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะเคยเห็นก่อนหน้าหรือปัจจุบันตามสะพานลอย หรือว่าตู้โทรศัพท์สาธารณะจะมีป้ายว่าปล่อยกู้ง่าย
ค่ะ
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือยึดบัตร ATM ยึดบุ๊กแบงก์แล้วดอกเบี้ยก็สูงมากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ